สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมพอดีมี พี่ๆเพื่อนๆนะครับโทรมา หลายเจ้านะครับผม จะขอแยกนะครับขอแยก mix กับตัวเอฟเฟกนะครับผม วันนี้ก็เลยมาแจ้งราคาแยกนะครับ ตัว เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี นะครับผมตัวนี้ถ้าแยก เจ็ดพันแปดร้อย บาทรวมส่งเก็บปลายทางนะครับ เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี นะครับผม ตัวนี้ ถ้าแยกนะครับไม่เอาเอฟเฟกนะครับผม เจ็ดพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับผมเก็บเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าพร้อมโอนโทรมาสอบถามนะครับผมลดราคากันได้นะครับโทรต่อมาโทรมาต่อรองราคากันได้นะครับผมสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะครับ ลูกค้าเก็บเงินปลายทาง เจ็ดพันแปดร้อย นะครับผม ตัวเอฟเฟกนะครับตัวเอฟเฟก สองพัน สองพัน บาทนะครับ เอฟเฟกใหม่นะครับผมสภาพใหม่นะครับ ราคา สองพัน บาทนะครับผมเป็นของแท้นะครับ เก็บเงินปลายทาง สองพันหนึ่งร้อย นะครับผม เอฟเฟกต์ Alesis นะครับ สำหรับตัว อีกชุดหนึ่งนะครับผมอีกชุดหนึ่งไม่ขอแยกนะครับผมเพราะว่ามันมามาติดติดกันมานะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าเดียวกันนะครับผมตัวเอฟเฟกกับตัว mix นะครับผม mix ตัวยี่สิบช่องนะครับยี่สิบช่องไมค์นะครับผม ตัวยี่สิบช่องไมค์กับตัว เอฟ ซี เอ็กซ์ เก้าร้อยนะครับไม่แยกนะครับผม ก็คือไปต้องไปทั้งคู่นะครับ เจ้าของบอกมานะครับผมเจ้าของแจ้งมาเมื่อเช้านะครับ ตัว S X Effect ตัว เอส พี เอ็กซ์ เก้าร้อยนะครับผมตัวนี้ไฟเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการดัดแปลงนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบมาจากโรงงานนะครับผม ไม่ได้ดัดแปลงนะครับ เดิมๆนะครับผม อี คิว ก็ อี คิว ลงปัตตานีนะครับผม อี คิว ติดจองแล้วนะครับผมลูกค้าโอนเต็มจำนวนไปแล้วนะครับ ส่งปัตตานีนะครับผมส่งลูกค้าประจำนะครับผม เดี๋ยว อี คิว เดี๋ยวจะเทสให้นะครับ ตัว Power Amp นะครับผม Power Amp เมื่อวานลืมบอกรุ่นไปนะครับ เป็นรุ่น C Series นะครับผม Lab Proof Pen นะครับ Lab Proof Pen C รุ่น C Series นะครับผม ตัวนี้จะมีสองสวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดเครื่องอยู่ข้างล่างนะครับผม C Series รุ่น รุ่นจะอยู่ข้างในใต้สวิตช์นะครับ C Series รุ่น C หกแปดจุดสี่ นะครับผม กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับลองซูมนิดนึงนะครับผม C หกแปดจุดสี่ นะครับ สวิตช์ข้างบนไม่ต้องเปิดนะครับผมให้เปิดสวิตช์ข้างล่างนะครับตัวนี้จะมีสองสวิตช์นะครับผม มาดู Made in ข้างหลังนะครับ Made in เมื่อวานลืมให้ดูนะครับ เดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมไปเอาไฟฉายแป๊บนึงนะครับผม ไฟฉายไม่ติด ไฟฉายถ่านหมด <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ เปิดไฟฉายโทรศัพท์แทนนะครับ ข้างใต้จะเขียน Made in Sweden นะครับผม เห็นไหมครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับผม อ่า พอ พอประมาณนะครับผม รับประกันของแท้นะครับ มาดูรุ่นกันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรุ่นใหม่นะครับ พอดีเมื่อกี้มันมืดนะครับ รุ่นเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไป search หาข้อมูลนะครับผม รุ่นจะอยู่ใต้สวิตช์นะครับ ซี หกแปดจุดสี่ นะครับผม ข้างหน้าจะเขียนว่า C Series นะครับ ตัวนี้จะมีหน้ากากสีขาวนะครับ ปิด volume ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ไปทีเดียวเลยนะครับผม test พร้อม test พร้อม อี คิว นะครับผม อี คิว กับตัว power นะครับ ตัว power Channel A กับ B นะครับผม A กับ B ขับ sub นะครับ voice ห้านิ้วข้างละสองนะครับผม ตัว Channel C กับ C กับ D นะครับผม C กับ D ขับเสียงกลางนะครับ เสียงกลาง Channel ละสามดอกนะครับผม เสียงกลางสิบนิ้วข้างละสามดอกนะครับ แหลมสองดอกนะครับผม ต่อ Channel นะครับ ต่อข้างนะครับผม ตู้อยู่ข้างหลังนะครับ ตู้อาจจะใหญ่นิดนึงนะก็เลยซูม ขับสองใบนะครับ ขับ Channel ละใบนะครับผม พอดีตู้เพิ่งยังไม่ได้เก็บสีนะครับ ยังไม่ละเอียดนะครับผม ตู้ sub ก็อยู่ข้างหน้านะครับผม ตู้ sub อยู่ฝั่งข้างหลังนะครับ ตู้ sub เป็นตู้เป็นตู้แดงนะครับผม ข้างละสองนะครับ ใช้ตัว Lab Group Pen นะครับผม แล้วก็ใช้คอร์สของ เอ็น พี อี นะครับ คอร์ส เอ็น พี อี ก็ยังอยู่นะครับผม เผื่อพี่ๆเพื่อนสนใจนะครับ สภาพสวยนะครับผม ตัวนี้บันทึกสดนะครับผม ผ่านไมค์ล่อนะครับ อาจเสียงอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผม ใช้ไมค์ล่อเอานะครับ ใช้ไมค์ล่อนะครับผม ตัว อี คิว นะครับผม ตัว อี คิว มีพี่พี่เพื่อนๆนะครับโทรมาถามนะครับผมทำว่าทำไม สกรีนข้างหลังไม่เหมือนกันนะครับ กลัวจะเป็นของก๊อปนะครับผมตัวนี้รับประกันของแท้นะครับสติกเกอร์ตัวนี้เป็นเพจมีเนียมนะครับผมไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เป็นแผ่นมีเนียมสกรีนนะครับผมแล้วก็จะมีบาร์โค้ดนะครับ ปั๊มลงไปนะครับผม บางรุ่นก็จะแปะทางขวานะครับบางรุ่นจะแปะทางซ้ายนะครับผม รุ่นนี้จะแปะตรงกลางนะครับเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับผม เพียงแค่ว่ามาคนละล็อตนะครับผมผลิตคนละคนละล็อตกันนะครับ เขาจะแปะไม่เหมือนกันนะครับผมสกรีนข้างหลังไม่เหมือนกันนะครับ บางบางล็อตก็จะมาทางขวานะครับผมบางล็อตก็จะมาทางซ้ายนะครับ ตัวนี้ล็อตอยู่ตรงกลางนะครับผมข้างในเหมือนกันหมดนะครับของแท้นะครับผมรับประกันของแท้นะครับ ถ้าไม่แท้คืนเงินนะครับผม คืนของได้นะครับ ถ้าไม่แท้นะครับผมรับประกันของแท้นะครับตัว power ก็แท้นะครับผม แท้ก็คือแท้นะครับไม่มีการ แหกตานะครับผม วันนี้ก็มารีวิวเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าเมื่อวาน อาจจะบอกตัว Power Amp ไม่ ไม่ละเอียดนะครับบอกรุ่นไม่ลืมบอกรุ่นไปนะครับผม เผื่อพี่เพื่อนๆนะครับไป search หาข้อมูลนะครับผม ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับตัว power นะครับผม ขับ sub ขับกลางได้ในในตัวเดียวนะครับผมคุ้มนะครับ แรงนะครับผม พันสองร้อย ที่สี่โอห์มนะครับเฮ้ยไม่ใช่ พันสองร้อย ที่สี่โอห์ม พันสองร้อย ที่แปดโอห์มคูณสี่นะครับผม channel ละ channel ละ พันสองร้อย นะครับที่แปดโอห์มนะครับผม ต่อ channel นะครับ วันนี้ช่วงเย็นๆก็อาจจะมีของเข้านิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามนะครับ รอติดตามรีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวเย็นๆนะครับผม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ